ขอบคุณ Legacy ครับที่ทำให้วันนี้ครับผมมีความสำเร็จในทุกๆด้านแต่สิ่งหนึ่งที่เติมเต็มความสำเร็จให้กับผมมากที่สุดก็คือความสำเร็จทางด้านครอบครัวครับวันนี้ผมมีเวลาครับที่จะดูแลภรรยาดูแลลูกดูแลคุณพ่อและดูแลคุณแม่ผมสามารถพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่อยากจะไปไม่ว่าครอบครัวผมจะต้องการทางเรื่องของเวลาหรือรายได้ผมสามารถมีทุกอย่าง support ให้กับเขาได้ทั้งหมดเลย และวันนี้ผมมีลูกชาย1คนครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากที่ความสำเร็จของ Legacy สามารถทำให้ผมมีเวลาในการดูแลลูก Legacy ทำให้ผมได้มีโอกาสเห็นพัฒนาการการเติบโตของลูกคนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละวันผมไม่เคยพลาดแม้แต่วินาทีเดียวผมดีใจครับที่วันนี้ผมไม่ใช่เป็นเพียงแค่คุณพ่อที่ให้กำเนิดเขาผมได้เป็นทั้งเพื่อนผมได้เป็นทั้งคุณครูเราสามารถให้เวลาเขาได้อย่างเต็มที่3 High ครับคือมาตรฐานสูงสุดของ Legacy สินค้าที่ส่งถึงมือผู้บริโภคจะต้องมีทั้งคุณภาพและความปลอดภัยประกอบด้วย 1 คือ High Innovation 2 High Quality และ 3 High Care สิ่งเหล่านี้ครับทำให้ผมมั่นใจในการนำสินค้ามาดูแลสุขภาพของตัวเราเองและคนที่เรารักในครอบครัวครับอังเปาเป็นคนหนึ่งครับที่ทุกวันนี้ครับสามารถมีร่างกายที่แข็งแรงครับอังเปาไม่เคยแม้กระทั่งจะเข้าโรงพยาบาลเลยไม่เคยกินยาและไม่เคยป่วยเลยครับทุกวันนี้ครับอังเปาเป็นเด็กหนึ่งคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงมากๆผมมั่นใจว่าสินค้าเหล่านี้นะครับต้องมีความปลอดภัยจริงๆผมถึงจะสามารถกล้านะครับในการเอาสินค้าของ Legacy เนี่ยในการดูแลสุขภาพลูกของผมนะครับวันนี้ครับเราสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าเหล่านี้ได้ง่ายๆครับเรามีสาขาทั่วทั้งประเทศเราสามารถเข้าถึงสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเว็บไซต์ LINE Chat หรือ call center และยังมีการรับประกันความพึงพอใจหลังการขายด้วยครับมั่นใจใน Legacy มั่นใจมาตรฐาน 3 High ครับ